สวัสดีค่ะ วันนี้ Around the Girl จะมาพูดถึงดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนไปฟังดวงชะตารบกวนเจ้าชะตากดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกเรือนเทวดาขี่เต่า สำเร็จช้าแต่มั่นคง มีผู้ใหญ่หนุนนำ จากการนับตามตำราพรหมชาติ จะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบ สามสิบสอง สี่สิบสี่ ห้าสิบหก และ หกสิบแปด ปีค่ะ เป็นผู้หญิงอายุ สิบแปด สามสิบ สี่สิบสอง ห้าสิบสี่ และ หกสิบหก ปีบริบูรณ์ค่ะ ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตา ปีนี้นับเป็นอีกปีหนึ่งที่จะมีพลังมงคลมาเยือน คิดอ่านทำการใดท่านจะได้พบผู้อุปถัมภ์ให้การสนับสนุน ส่งผลทำให้เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องการงานและการเงิน จะขยับขยายกิจการ หรือลงทุนทางการค้าก็ล้วนแล้วแต่มีทิศทางไปได้สวย ดังนั้นหากท่านรู้จักนำสติปัญญาที่มีอยู่ รวมกับความตั้งใจและความขยันหมั่นเพียร เพิ่มพูนทักษะใหม่ๆให้ตัวเอง จะสามารถสร้างผลงานที่ดีและมีปริมาณมาก ความดีความสามารถที่ท่านทำในปีนี้จะไม่สูญหาย ผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงผู้บังคับบัญชาจะเกิดความเอ็นดูและไว้วางใจ มอบตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบสูงให้ดูแล นั่นคือความเจริญก้าวหน้าทางการงาน อีกทั้งดาวมงคลยังส่งเสริมพลังในการก่อร่างสร้างตัว หมายความว่าเจ้าชะตาจะสามารถมีธุรกิจการค้าเป็นของตัวเอง มีโอกาสขยายกิจการ มีโอกาสลงทุนในธุรกิจที่ตัวเองชอบ หรือการเข้าซื้อกิจการ หรือการเข้าไปมีหุ้นส่วนในธุรกิจที่ตัวเองใฝ่ฝัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อฟ้าเปิดทาง โอกาสแห่งโชคเปิดรออยู่ เจ้าชะตาก็ต้องมีความมุ่งมั่นใจกล้าที่จะลงมือทำด้วย เพราะแรงสนับสนุนส่งเสริมรอบข้างมี บวกกับปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดก็เบาบาง เนื่องเพราะดาวมงคลช่วยเกื้อหนุน ส่งเสริมให้หลายเรื่องลุล่วงลงตัวได้ง่ายดาย ปีนี้จึงนับเป็นโอกาสดีของท่าน อย่าปล่อยให้ผ่านไป โดยไม่ได้ลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่อย่างไรก่อนที่ท่านจะลงมือทำสิ่งต่างๆ ท่านควรจะวางแผนเพื่อกำหนดทิศทางเป้าหมายที่ชัดเจนและรอบคอบ ทั้งยังต้องพิจารณาปัจจัยหลายอย่าง ประกอบตั้งแต่บุคลากรและวิธีการ โดยเฉพาะทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ จะมีส่วนสำคัญมากไม่ว่าทั้งการงานหรือธุรกิจการค้าของท่าน พยายามกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลรอบข้างไว้ จึงจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดี ในระหว่างปีจะมีช่วงมรสุมพัดกระหน่ำ ก็ขอให้ท่านอย่าท้อแท้ ปลุกจิตใจให้ฮึกเหิมสู้ต่อ การมีกำลังใจที่ดีและเข้มแข็ง ย่อมจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ นอกจากนี้ต้องรู้จักหมั่นพัฒนาตนเอง ให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่มักเกิดขึ้นเสมอ สิ่งที่ตั้งหวังไว้ก็จะไม่ผิดหวังค่ะ ด้านการงาน การงานของท่านปีนี้เป็นวิถีแห่งความรุ่งเรือง การงานจะก้าวหน้า ธุรกิจการค้าจะมีโอกาสเติบโต สิ่งที่ไม่อาจขาดคือความขยันบวกกับหมั่นพัฒนาตนเองเสมอ โดยท่านควรตีเหล็กเมื่อไฟร้อน ในช่วงเดือนที่การงานของท่านมีแรงเกื้อหนุนส่งเสริม ให้มีทิศทางที่รุ่งเรืองดี ได้แก่เดือนพฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม และตุลาคมค่ะ อีกทั้งปีนี้เป็นปีที่เหมาะแก่การเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้นร่วมทุน และการลงทุนในช่องทางต่างๆ ท่านจึงมักจะมีโอกาสดีเข้ามาเยือน หากเลือกลงทุนได้ถูกตัวและถูกเวลา ก็จะมีผลตอบแทนกลับเป็นตัวเลขสวยๆ แต่อย่างไรก็ตาม ปีนี้ควรระวังเรื่องการเซ็นสัญญา เอกสารการทำงานต่างๆ ท่านควรพิจารณาข้อปลีกย่อยให้ดี จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้า จะเกิดอุปสรรคปัญหาได้ ได้แก่เดือนมีนาคม เมษายน กันยายน และเดือนธันวาคมค่ะ เดือนเหล่านี้ท่านต้องระวังในการเจรจาธุรกิจ หรือติดต่อการงาน พยายามอย่าก้าวก่าย หรือยุ่งเรื่องของคนอื่น นอกจากนี้ช่วงเดือนดังกล่าวการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้นร่วมทุน และการลงทุนในช่องทางต่างๆ จะพบอุปสรรค มีเกณฑ์จะถูกหลอกใช้และถูกเอาเปรียบ หรืออาจพบการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่คาดไม่ถึงของตลาด ทำให้เกิดความเสียหาย จึงควรหลีกเลี่ยงค่ะ ด้านโชคลาภ ปีนี้ดวงการเงินค่อนข้างดี ท่านจะมีรายรับทั้งทางตรงจากเงินเดือน ยอดขายผลกำไรจากการค้า เงินพิเศษจากงานพิเศษ ค่าคอมมิชชั่น โบนัส และเงินจากโชคลาภก็พอมี ความขยันที่มาพร้อมทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้ท่านมีเงินเพิ่มพูน แต่หากเข้าช่วงเดือนมีนาคม เมษายน กันยายน และธันวาคม ไม่ควรให้ใครกู้ยืมเงิน เพราะมีโอกาสจะไม่ได้คืน และควรงดการพนันเสี่ยงโชคอย่างเด็ดขาด จะได้ไม่คุ้มเสีย และหากท่านคิดลงทุนทำธุรกิจในปีนี้ ท่านควรหลีกเลี่ยงการทำธุรกิจที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย หรือของละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะจะทำให้ท่านเดือดร้อนและนำไปสู่ปัญหาที่หนักกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ดีปีนี้มีเดือนที่ดวงการเงินจะไหลลื่นคล่องตัว และมีลาภลอยให้ได้เห็น ได้แก่เดือนพฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม และเดือนตุลาคมค่ะ ด้านครอบครัว ภายในครอบครัวของเจ้าชะตาราบรื่น จะได้รับข่าวดีหรือมีเรื่องมงคลเกิดขึ้น ทั้งยังมีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ จะมีโอกาสซื้อทรัพย์สินราคาแพง จะมีฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ เข้าที่ทำงานใหม่ อีกทั้งจะได้พบมิตรที่ดีที่คอยเป็นที่ปรึกษา และให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ทั้งมีโอกาสร่วมทางดูงานหรือศึกษางานทั้งในและต่างประเทศ แต่ควรระวังช่วงเดือนที่ครอบครัวของท่านจะเกิดปัญหาความยุ่งยากวุ่นวายขึ้น ได้แก่เดือนมีนาคม เมษายน กันยายน และเดือนธันวาคม ที่ท่านต้องระวังความปลอดภัยภายในบ้าน และพึงดูแลผู้สูงอายุในบ้านอย่างใกล้ชิด ระวังจะเกิดอุบัติเหตุหรืออาจเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ทำให้เสียทรัพย์ ระวังปัญหาการเกิดมีปากเสียงทั้งในและนอกบ้าน ระวังทรัพย์สินของมีค่าเสียหาย สูญหายหรือตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ นอกจากนี้ไม่ควรยุ่งเกี่ยวในความขัดแย้งระหว่างเพื่อนกับเพื่อน ส่วนการคบเพื่อนใหม่ก็ควรมีสติเลือกคบ เพราะมีเกณฑ์จะถูกหลอกค่ะ ด้านความรัก สำหรับความรักของเจ้าชะตาปีนี้กลับติดบ่วงเสน่ห์ ซึ่งจะส่งผลให้ท่านลุ่มหลงมัวเมากับอบายมุข หรือเรื่องสุรานารีได้ง่าย อย่างไรปีนี้การวางตัวกับเพศตรงข้ามต้องมีความเหมาะสม ใครคือคู่ครองใคร ใครคือคนรักใคร ใครคือเพื่อนหรือคนรู้จัก การคบหาพูดคุยเป็นเรื่องปกติ การให้ความช่วยเหลือ การบริการ ควรอยู่ในวิสัยฐานะที่พอเหมาะ เพราะหากให้ความสนิทสนมมากเกินไป เกินคนรักหรือคู่ครองก็คงจะไม่พอใจ อีกทั้งการไปติดเสน่ห์เด็กบริการก็ควรจะระวัง จะก่อเป็นเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่ไม่รู้จบตามมา โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ความรักของท่านค่อนข้างเปราะบาง และจะเกิดปากเสียงกันได้โดยง่าย ได้แก่เดือนมีนาคม เมษายน กันยายน และเดือนธันวาคม ที่ท่านควรระวังคำพูดใส่ร้ายจากผู้ไม่หวังดี จะทำให้ท่านกับคนรักเข้าใจผิดกัน อีกทั้งท่านเองก็ควรต้องระวังคำพูดคำจา อย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบตัดสิน เพราะจะก่อให้เกิดปัญหาบานปลาย นอกจากนี้ให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวในคู่สามีภรรยาผู้อื่น สถานบันเทิงเริงรมย์ ขายบริการควรหลีกเว้น ระวังจะติดโรคภัยได้ค่ะ ด้านสุขภาพ สุขภาพของเจ้าชะตาปีนี้โดยภาพรวมค่อนข้างแข็งแรง ถึงแม้ท่านจะยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวที่พลังเปี่ยมล้น แต่เนื่องจากในระหว่างปีประสบกับพลังร้ายที่โคจรเข้ามาเล็งฐานสุขภาพ จึงมักจะส่งผลด้านภัยเงียบหรือการเกิดอุบัติเหตุในที่มืด ฉะนั้นตกกลางค่ำกลางคืน ควรระวัง อาจมีภัยที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะในช่วงเดือนต่อไปนี้ที่ท่านต้องระวังดูแลเป็นพิเศษ และหมั่นหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ได้แก่เดือนมีนาคม เมษายน กันยายน และธันวาคมค่ะ ช่วงเวลาดังกล่าวให้เพิ่มความระมัดระวังภัยอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการทำงานหรือการเดินทางในเวลากลางคืน รวมถึงการทำงานที่ต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ก็ควรทำงานภายใต้แสงสว่างที่พอเหมาะ และจงอย่าประมาทจะช่วยลดเคราะห์ภัยได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง หนึ่ง ไหว้พระราหูหรือทำบุญกับสัตว์ปีก สอง ทำบุญถวายหลอดไฟหรือเทียน สาม ใส่เสื้อผ้าสีแดง สีทอง หรือสีน้ำเงิน ห้า ตั้งจิตให้มั่น และทำสมาธิเป็นประจำ หก หมั่นให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ การเสริมดวงเป็นการสร้างพลังงานบวกและกำลังใจ การทำความดีเป็นการรากฐานที่สำคัญที่ช่วยหนุนนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตา รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใคร ดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ